มาดูผึ้งหลวงครับ รังที่โดนชี้เป้าครับปรากฏว่าไปแล้วพี่น้อง นู่นเหลือแต่หัวน้ำหวาน ย้ายไปแล้วนะครับ ลุงบอกว่าที่มันย้ายไม่ใช่เพราะอะไรพี่น้อง เขาปลูกผัก นะครับเวลาปลูกผักก็ต้องใช้ ยาฆ่าแมลงอะไรแบบนี้ครับ ทำให้ไม่อยู่พี่น้องทั้งที่ตรงนี้เกสรเยอะมากเลยครับ เกสรยังเยอะเลยพี่น้องเลย ตรงนี้เกสรเยอะครับโอ้หัวน้ำใช้ได้เลยพี่น้อง โอ้โหเสียดายพี่น้องเลย มาช้าไป โอเคไป ครับก็สวัสดี FC เอาไม้บางโปนครับสวัสดีคนไทยที่ยังคงใช้จมูก หายใจนะฮะมาอยู่กับจนภัยบ้านนอกเช่นเคยพี่น้อง ฝนจะตกอีกแล้วโอ้ย อย่างเซ็งเลยพี่น้องลมก็แรง พามาหาผึ้งหามิ้มครับมาดูผึ้งหลวง ที่มีคนชี้เป้าให้ดูครับไปดูมาแล้วก็ นั่นแหละร้างพี่น้องเนื่องจากว่าเกษตรกรเขาใช้ยาเยอะนะครับ เรียบร้อยเลยแต่หัวน้ำหวาน ย้ายจ้อย <laughs> โอ้อย่างเซ็งเลยพี่น้องเสียดายมากเลยอ่ะอันนี้ก็ออกมาหามิ้มหาผึ้งหามิ้มแล้วก็เดินมาก็เจอรังหนึ่งพี่น้อง ชอกช้ำใจแล้วก็ได้ให้ดูครับ โอ้เจอทั้งทีพี่น้องเอ้ยมองจากฟากทางนู้นดำๆคิดว่าเป็นรังร้างที่ไหนได้รังยังไม่ร้างพี่น้อง โอ้ย แต่พอมันเป็นงี้มันก็ ภาพมันจะไม่โฟกัสพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ โอเค รังกำลังทำใหม่ครับ ถ้าไม่ย้ายหนีไปไหนก็ อีก2 อาทิตย์พี่น้อง น่าจะเริ่มมีรังแล้ว โอเค ไปหารังอื่นครับ แถวนี้น่ามีมากเลยพี่น้อง เกสรก็บักหลาย เกสรเยอะพี่น้อง ดอกไม้แบบนี้ผึ้งหลวงผึ้งมิ้มชอบนะครับ ชอบมากินแต่ว่า หาแล้วไม่เจอ ตัวกินน้ำหวานเลยพี่น้อง มันคงไม่กินนะมันเย็นๆนะผมจะตกแล้วด้วยไม่ออกหากินพี่น้อง โอ้โหเซ็งเลยครับ ปีที่แล้วกอไผ่นู้นโอ้โหได้ มิ้มเข้าดีมากเลยเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอครับ ไปน้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวถ้าเจอนะครับ คิดว่านะถ้าเจอก่อนฝนตกวันนี้ได้ลงคลิปแน่นอนแต่ถ้า เจอช้ากว่าฝนตกอดนะพี่น้อง เนาะ อดแน่นอนเอ้า ไอเช็ดเค บทมึงก็อยู่ <laughs> อยู่โล่งๆอย่างนี้นะเฮ้ย โอ้โหมดแดงพี่น้อง กัดตกใจหมดเลยนึกว่ามิ้มต่อย ให้ดูพี่น้อง กำลังสาธยายเลยทีเดียว ดูพี่น้อง บทจะเจอก็เจอครับแต่ดูหัวน้ำหวาน ทรงจะไม่ค่อยมีนะพี่น้องเหมือนจะทำใหม่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูครับ แต่ยังไงเราก็มีคลิปแล้วพี่น้อง คลิปอาจจะสั้นไปหน่อย ไม่รู้ว่าจะเจออีกไหม ดูพี่น้องบทจะเจอมันก็เจอ อยู่เงียบๆง่ายๆโล่งๆไม่ต้องมุดไม่ต้องมุดอะไรเลย อ่ะโอเคน้อง จุดธูปสักครู่ พี่น้อง ธูปมาแล้วไป ลุยพี่น้องอุ้ยมันย้อยมาแล้ว พี่น้องเปลี่ยนที่ขึ้น มันย้อยมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก่อนนะผมขอตัด พื้นที่เข้าก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องผมมาอีกมุมหนึ่ง มุดมาครับ ไม่มีน้ำหวานไม่แปลกใจพี่น้อง แปลกใจที่ตรงที่มันทำโล่งๆนี่แหละ โอ้โหโอเคพี่น้องเดี๋ยวตัดไป เอาไกลแป๊บนึง กรรไกร ไข่กรรไกร ไข่หนึ่งใบหลายบาทอยู่ดิ โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการตัดนะครับ ดูจะตัดได้ไหม เราจะตัดยังไงวะเนี่ย พี่น้องไม่รู้จะได้เปล่านะ ปากคาดทูบ บินมาต่อยตาผมเลยพี่น้อง ว้าว เข้ากกตาผมเลย โอ้โหขนาดลมอย่างนานนะครับพี่น้อง โดนอีกแล้ว โอเคเดี๋ยว โอเคพี่น้องมันลำบากเหลือเกินเดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วกันไม่ประมาทครับโดนไปแล้วหนึ่งแม่ครับ โอเครอสักครู่ โอเค รังใช้ได้พี่น้อง ถือว่าใช้ได้ หัวน้ำหวาน แทบไม่มีพี่น้อง ฝนตกชะทุกวันแต่ยังมีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมีอยู่ มีน้อยครับ ฝนตกชะทุกวันพี่น้อง ไม่สนอมเลย <laughs> แต่ยังดีได้มิมได้คลิปมาแล้วนะครับ โอ้โหโดนป้าบไปนิดหนึ่งตรงนี้พี่น้อง ใต้คิ้ว ป้าบโอ้โหดีหลับตาทันพี่น้อง เสียวชิบหาย มิมดุจริงๆพี่น้องฝนตกชุกทุกวันแบบนี้ โอ้ถ้ามิมต้องพึ่งครับน่ากลัวครับใครตีมิมตีพึ่งก็ระวังด้วยนะครับ safety เยอะโอเคไปหาต่อพี่น้องยังทันอยู่ อาจจะเจออีกสักครั้งสองครั้งขอเจอรังงามๆใหญ่ๆนะครับไป หมานก่อนกลับบ้านพี่น้อง อยู่บนต้นไอ้อะไรมะม่วง อันนี้เป็นป่ายางครับ ออกดอกเลยนะพี่น้อง ผมพยายามมองหาต้นนี้ว่ามันอยู่ติดป่ายางทำไมไม่มีมิ้มอยู่ ผึ้งหลวงก็ไม่เกาะนะครับพยายามมองดูดี นู่นอยู่บนสุดเลยพี่น้อง ต้องมองแบบละเอียดมากเลยต้องแบบโอ้โห นิดนึงเนาะพี่น้องถึงจะเจอเดี๋ยว เราจะต่อกิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายกันข้างบนนะครับเดี๋ยวจะเอากระเป๋าขึ้นไปด้วยดูว่าจะถ่ายได้ไหมไป โอเค <laughs> ขึ้นมาข้างบนแล้วพี่น้อง ดู ข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ แม่ขึ้นมาข้างบนนี่ก็ ดูเสียวๆนิดนึงพี่น้อง กิ่งมะม่วงมันไม่ค่อยจะรับน้ำหนักตัวผมได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ กิกะกระเป๋าด้วยแต่เพื่อ ภาพที่สวยงามแล้วก็เพื่อ FC แล้วก็เพื่อคนดูทุกคนนะครับผม ทำได้อยู่แล้ว เพื่อคนดูว่าเส้นเดี๋ยวให้ดูครับ รังอย่างงามเลยพี่น้อง นี่ อย่างแจ๋วเลยโอ้วันนี้ได้รังงามครับ ช่วงนี้ได้รังใหม่ๆพี่น้อง ตรงนี้เขายังป่าอ้อยบางพื้นที่ยังไม่ตัดเลยนะครับ แล้วก็คลองบ้านผมปีนี้โอ้โหเซ็งเลยพี่น้อง เขาลอกคลองเขาก็กวาดต้นไม้ โอ้กอหญ้าอะไรออกหมดเลยพี่น้องพุ่มไม้อะไร ไม่เหลือแล้วครับต้นไม้อะไรไม่เหลือเลยพี่น้อง เตียนโล่งหมดเลย จะหามิ้มยังไงพี่น้อง โอ้เซ็งเลยครับ เซ็งเลยพี่น้องเลย จะหามิ้มยังไงทีนี้ ดูจากสภาพน้ำโอ้ไม่น่าจะมีเยอะนะพี่น้องหรือมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารังอ่อนรังสวยมากครับ จะรักษาสภาพรังได้ยังไงนี่เนาะพี่น้อง ให้มันอยู่สภาพเหมือนเดิม ใส่ถุงแล้วก็ห้อยลงไปโอเคเดี๋ยวหาวิธีเอาลงไปให้สภาพเหมือนเดิมครับดูว่ามันจะรักษาสภาพได้ไหมไป เดี๋ยวขอตัดครับพี่น้อง นะฮะถ้าผมถือไปด้วยตัดไปด้วย น่าจะลำบากเพราะอยู่บนต้นไม้แล้วกิ่งมะม่วงมันเปราะด้วยครับโอเค เอามาให้ดูแล้วพี่น้อง นะครับนางสวยเจอกันข้างล่างครับผม ถึงพื้นด้วยความปลอดภัยพี่น้อง <laughs> มดเยอะเฉยเลย เนี่ย โอ้สนอมพี่น้อง อย่างแจ๋วเลย เดี๋ยวเอาไปขายเอาไว้เติมน้ำมันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง อันนี้จัก30 บาทพี่น้อง <laughs> ขอค่าถุงแล้วขอค่าน้ำมันหน่อยครับพรุ่งนี้ไปลุยเต็มระบบครับไปโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมพรุ่งนี้ลุยเต็มระบบดูดีว่าเอาใจช่วยผมหน่อยจะเป็นแบบไหนนะครับว่าผมจะไป ได้สักกี่น้ำนะพี่น้อง เจออุปสรรคฝนแบบนี้โอ้เซ็งเลยพี่น้อง นางผึ้งหลวงก็เจอเป็นร้างไปแล้วพี่น้อง เซ็งเลยโอเคเจอกันคลิปหน้าพี่น้องไป ฝากติดตามและแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ